พระเอกดังพิสูจน์รักแท้ 11 ปี แย้มข่าวดีพร้อมแต่งแล้ว คบหาดูใจกันมานาน 11 ปีแล้วสำหรับคู่ของไผ่พาทิศพิสิทธิ์กุลกับนักแสดงสาวน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนศิลป์คู่นี้เรียกได้ว่าผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตด้วยกันมาเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาดำน้ำเข้าป่าก็ผ่านด้วยกันมาหมดแล้วล่าสุดไผ่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องราวความรักในตอนนี้ว่ายังไม่แต่งปีนี้ถ้ารู้แล้วจะรีบประกาศเลยเพราะอยากให้ไปร่วมงานกันเยอะๆตอนนี้มีคุยกันคร่าวๆแต่ไม่ได้เตรียมแผนเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นแฟนคนนี้ดีที่สุดแล้วดีที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาเขาเป็นคนจิตใจดีความคิดดีพูดดีแค่3อย่างดีแค่นี้ก็ดีแล้วเอาเป็นว่าแฟนๆก็มารอลุ้นข่าวดีกันว่าพี่ไผ่จะเซอร์ไพรส์ขอน้องน้ำตาลแต่งงานเมื่อไหร่นะ